คำว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนี่ยเป็นความจริงเลยนะคะ ในการสมัครแอร์หรือในการเป็นแอร์เนี่ยครูฝ้ายไม่ได้หมายความว่าน้องจะต้องเป็นคนที่สวย แต่ว่าน้องจะต้องเป็นคนที่ดูดีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูฝ้ายจะมาบอกเทคนิคกับน้องผู้หญิงว่าจะต้องทำตัวเองอย่างไร เพื่อที่จะให้ดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่ศีรษะเลยนะคะ ศีรษะเนี่ยศีรษะของน้องจะต้องผมเรียบเรียงเส้นกลิบค่ะ จะต้องมีการอัดสเปรย์หรือว่ามีการใส่เจลด้วยเพื่อที่จะทำให้ผมเรียงเส้นนะคะ ผมข้างหลังจะเป็นการรวบหรือว่าจะเป็นการม้วนโดนัทเอาก็ได้นะคะ อันที่สองเลยก็คือเรื่องการแต่งหน้า การแต่งหน้าเนี่ยครูอยากที่จะให้น้องแต่งหน้าชนิดที่เห็นเครื่องสำอาง ในการทาลิปสติกก็จะต้องเป็นสีที่ไม่ซีดไม่ได้ดูป่วยนะคะ หรือแม้กระทั่งสีที่เป็นสีเข้ม สีแดง จะต้องเป็นสีแดงที่ไม่ได้ดูหน้าดุจนเกินไปที่เป็นลักษณะที่แบบสีแดงเข้มอะ หรือในการทาแก้มเนี่ยก็ควรที่ต้องให้มีการมองเห็นเครื่องสำอางด้วย ไม่ใช่ว่าแต่งหน้าชนิดที่แบบซีดๆอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่ผ่านเนาะต่อไปในเรื่องของต่างหูเป็นอ c เซสซอรีที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ผู้หญิงที่ไม่ได้ใส่ต่างหูเนี่ยเหมือนกับแต่งตัวไม่สุดอะเพราะฉะนั้นถ้าน้องคนไหนที่มีรูที่หูแล้วนะคะ ก็จะต้องใส่ต่างหูด้วย ซึ่งต่างหูของน้องเนี่ยจะต้องเป็นต่างหูที่ติดหูนะคะ เหมือนอย่างที่ครูฝ้ายใส่แบบนี้ก็คือติดหู แต่ว่าจะเป็นระยะลงมาไม่ได้นะคะ จะต้องทำยังไงก็ได้ให้ดู look business อยู่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเล็บค่ะ เรื่องเล็บก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย คนที่เป็นแอร์ทุกคนจะต้องทาเล็บค่ะ ที่สายการบินเขาบังคับให้แอร์ทุกคนทาเล็บ เวลาที่ลูกเรือเสิร์ฟบนเครื่องบินเนี่ย ผู้โดยสารจะไม่เห็นขี้เล็บของเราค่ะ ก็เลยจะต้องทาเล็บเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้น้องดูสุภาพแล้วก็ดูเรียบร้อยขึ้นมาด้วย สีของเล็บจะต้องเป็นสีเดียวกับลิปสติกเนาะ เช่นว่าถ้าลิปสติกสีแดง เล็บก็ต้องเป็นสีแดง ถ้าลิปสติกสีชมพู ก็ต้องเป็นเล็บสีชมพูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะนาฬิกา ทุกคนต้องใส่นาฬิกาค่ะ นาฬิกาก็เป็นหนึ่งในอ c เซสซอรีที่ทำให้น้องดู look business เช่นกันนะคะ นาฬิกาที่ใส่ควรจะต้องเป็นนาฬิกาที่ไม่ใช่ดิจิตอลนะคะ แล้วก็ให้ดูเป็นสุภาพ จะเป็นสายหนังหรือว่าจะเป็นสายเหล็กก็ได้ แต่ว่าไม่ควรที่จะเป็นแฟชั่นนะคะ อยากจะให้ดูแล้วแบบสุภาพ เพราะว่าถ้าน้องไม่มีนาฬิกาเนี่ยอย่าลืมว่าในการทำ group discussion เนี่ยน้องต้องใช้เวลาในการดูเวลาด้วยเนาะเพื่อที่จะให้อยู่ในเวลาจำกัด ถ้าเราไม่มีนาฬิกา กรรมการก็อาจจะมองว่าเฮ้ยน้องไม่ใช่คนที่รักษาเวลาได้อย่างดีเนาะเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของถุงน่องค่ะ ถุงน่องเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลย เพราะว่าบ่งบอกให้รู้ว่าน้องเป็นคนที่ให้เกียรติกับสถานที่หรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาชีพลูกเรือ ลูกเรือทุกคนนะคะ จะต้องใส่ถุงน่อง สีของถุงน่องนะคะ พึงระวังเอาไว้เลยนะคะว่า จะต้องเป็นธรรมชาติ โดยการที่ลองเอาแขนไปเทียบกับขาดูก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ถุงน่องแล้วเนี่ยขาของเราขาวเกินไป หรือว่าดำเกินไป แปลว่าสีนั้นเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมว่าจะต้องเช็คด้วยว่าถุงน่องของน้องเนี่ยขาดหรือเปล่า นะเพราะว่าถึงใส่ไปแล้วแต่ว่าถ้าเกิดขาดขึ้นมาเนี่ยก็จะดูไม่ professional เลยนะคะ ครูแนะนำที่จะให้น้องมีถุงน่อง spare ไปในวันสมัครด้วยเนาะจะได้มีเปลี่ยนถ้าเกิดถุงน่องขาดขึ้นมานะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องเล็กๆ น้อยๆที่หลายคนอาจจะยังคิดไม่ถึงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าน้องพลาดเพียงข้อใดข้อหนึ่งนะคะ น้องไม่สามารถที่จะไปต่อหรือเข้ารอบได้แน่นอนนะคะ ถ้าน้องชอบสาระน่ารู้ดีๆแบบนี้นะคะ ให้น้องกดติดตามเพจ Facebook ของที่สถาบันได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีข้อสงสัยอยากจะถามคำถามครูฝ้ายเพิ่มเติมนะคะ น้องสามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลย at sign crewacademy นะคะ add เข้ามาได้เลยค่ะ ครูฝ้ายยินดีให้คำปรึกษา แล้วก็ช่วยเหลือน้องทุกคนเสมอค่ะ แล้วพบกันนะคะ